ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนอีกพันชุดถุงยังชีพเพื่อพี่น้องที่วัดคำชะโนดอำเภอบ้านดุงอุดรธานีนะ <laughs> จะบอกให้
อยู่กับใครอาจจะร้อนลนกายา
มาอยู่กับพญานาคดีกว่า <laughs> นาคต้องอยู่คู่กับน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พญานาคฝากรักคิดทอดเสมอ กลับถึงเฮือนทุกค่ำคืนนอน
หัวเดียวปากเดียวไม่พอกินต้องมี
เจ็กหัว
ใช่แล้วค่ะ
อ่าจะได้พอกิน
ณป่าดงคำชะโนดที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีหลายสิบปีก่อนเกิดตำนานผีมาจ้างชาวบ้านให้ไปฉายหนังกลางแปลงให้ผีดูบัดเดี๋ยวนี้พื้นที่ตรงนั้นกลายเป็นพื้นที่มีบุญไปแล้วเพราะนอกจากจะลือเรื่องเป็นวังพญานาคทำให้ทุกคนมุ่งหน้าไปขณะที่อาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาผู้เขียนมหายันต์ได้เป็นประธานสร้างโบสถ์ให้กับวัดคำชะโนดเลิกดีวันที่เก้าเดือนเก้ามีการอัญเชิญพระประธานเข้าประดิษฐานในตัวโบสถ์มีรองสังฆราชของสปป.ลาวเดินทางมาร่วมพิธีด้วย
วันที่ เก้า เดือน เก้า ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวผมเองอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชา แล้วก็เหล่าคณะลูกศิษย์ต่างๆ ศิลปินดารา วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมาร่วมบุญกันในการเอาพระประธานประดิษฐานในโบสถ์วัดคำชะโนด ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ
ภาคบ่ายมีการคลายทุกข์ให้กับพี่น้องคำชะโนดจากภาวะเศรษฐกิจด้วยการแจกถุงยางชีพจากใจอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาพร้อมผู้ใจบุญจำนวน หนึ่งพัน ชุด
อาจารย์ไพโรจน์ท่านทำบุญเยอะมาก
ผมก็จะขออาศัยใบบุญท่านแม่พ่อผมสอนไทยได้ร่วมบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหารนี่สุดยอดแล้ววันนี้มาร่วมสร้างกับอาจารย์
อืม
ทุกคนที่มาวันนี้เหมือนได้ร่วมสร้างด้วยกัน
ใช่
มันได้บุญนะครับ
เจอหน้านักมวยอยากจะต่อยไหม
พวกนี้ไม่กล้าผมสมจิตสมรักนี่โถแค่ผมไอเอ๊ะนี่เดินหนีเลย
เหลือเฟือว่าถ้าเจอหน้าจะตะบันหน้าสมจิต
จริงเหรอ
จริง
ถ้าพี่เหลืออยู่นะ ผมจะอยู่เฉยๆ ให้พี่เหลือต่อยผมเนี่ยเต็มๆเลยห้าหมัด หลังจากนั้นพาผมไปหาหมอด้วย
พูดถึงอาจารย์หน่อยครับ
เป็นบุญใหญ่ที่อาจารย์ได้สร้างโบสถ์ที่คำชะโนด
องค์นี้พอกินแล้วเหลือแค่
สำหัวสามเสียนนะ
สรุปตุบตับครับว่าคนเราเกิดมาเพื่อสู้แล้วก็ต้องสู้ชีวิตกันต่อไปครับ
มาน้องมาอ้ายจะพาไปเที่ยวอุดรเมืองนี้นะเที่ยวหน้านอน โออุดรอีสานเหนือเรา
ข่าวดีๆกับพี่คำรณบอกพี่น้องทุกคนว่าความท้อแท้มันพ่ายแพ้จิตใจที่พร้อมสู้วัดคำชะโนดบ้านดุงอุดรธานีเด้อ <laughs> สิบอกให้
โออุดรอีสานเหนือเรา